สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ เดินทางกันอีกเหมือนเดิม วันนี้ไปทาง นครนายกปราจีนนะครับผม นครนายกปราจีน วันนี้รถค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะ บรรยากาศฝนนิดๆมีฝนตกนิดๆหน่อยๆ ฟ้าครึ้ม อากาศดีครับวันนี้อากาศดีมาก รีวิวกันยาวๆเลยครับ ช่วงนี้คลองหกนะครับ คลองหกทับสอง เส้น เราใช้เส้นรังสิตรังสิตองครักษ์นครนายกนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นคลองนะครับผม เส้นเลียบคลองนะครับ บิ๊กซีคลองหลวงครับคลองหก ข้างหน้านี้จะเป็นจุดทางเชื่อมเราสามารถที่จะไปวังน้อยได้นะครับซ้ายเลี้ยวซ้ายไป ขวามือลำลูกกานะครับเป็นทางเชื่อมครับเพิ่งจะสร้างเสร็จครับ น่าจะน่าจะเพิ่งเปิดให้ใช้บริการนะครับไอ้ทางลงมา ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยครับ เนี่ยเพิ่งจะเสร็จเลยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับช่วงนี้ ต่างระดับ สวยเลยครับ เมฆสวยเลยนะเมฆดำเมฆเมฆเมฆก้อนเมฆสีดำสวยสวย ขออภัยนะครับ คลองเจ็ดครับคลองเจ็ด รู้สึกข้างบนจะมีเฮลิคอปเตอร์ไม่รู้ไม่รู้ว่าบินสำรวจอะไรนะครับ แต่ก่อนฝั่งข้ามข้ามไปฝั่งนู้นนะครับข้ามข้ามคลองไปฝั่งขวามือครับ แต่ก่อนแถวนี้จะโล่งนะครับไม่ค่อยมีอะไร ทุกวันนี้หมู่บ้านแบบ เกือบเต็มทุกพื้นที่อะครับ เรียกได้ว่า มีความเจริญนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนสารศาสตร์ สารศาสตร์รังสิตนะครับอยู่ขวามือซ้ายมือก็จะเป็นโลตัสที่ผ่านมาก็จะเป็นบิ๊กซี เมืองขยายออกมาครับทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเช้ากับเย็นเนี่ย แถวนี้รถจะค่อนข้างจะเยอะ เยอะถึงขนาดติดเลยแหละครับ เพราะว่าแต่ละแต่ละซอยแต่ละซอยนี้ คือเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะครับ เยอะมาก เมื่อกี้จะเป็นซากเครื่องบินเก่านะครับ สาเหตุหลักๆที่รถติดก็คือ ทุกวันนี้รถโดยสารน้อยนะครับรถโดยสารน้อย เพราะฉะนั้นคนก็จำเป็นต้องมีรถ จะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้รถส่วนตัวนะครับเป็นหลัก บางบ้าน มีหลายคันเลยนะครับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับผม พาชมบรรยากาศครับ ดูกันยาวๆเลยครับผม จะสังเกตได้ว่าข้างบน จะมีเครื่องบิน เครื่องบินก็เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่า เครื่องบินไปลงที่ดอนเมืองนะครับผม คลองแปดนะครับคลองแปดคลองแปดทับหนึ่ง วัดอัยยิการามนะครับ วัดอัยยิการามคลองแปด เมฆสวยมากครับข้างหน้าก้อนเมฆสวยสวย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม เดี๋ยวจะมารีวิวดูช่วงต่อไปให้อีกอีกคลิปนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณ สำหรับการกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ